สวัสดีค่ะ ยะ มื้อนี้พาเด็กน้อยไอ้ทาสีลูกสนติล่ะค่ะ Nei, dere må lage selv. Det er helt riktig, dere to stå og lage. สีวันศาสตร์น่ะนะก็เลยไอ้ทาสี ธงชาติของเขามีสีแดง มีสีน้ำเงิน สีขาว ยา hva sa du? มื้อนี้บ่ได้ออกป่า มื้อนี้บ่ได้ออกป่า อยู่นี่ล่ะ อยู่ที่ทำงาน Nei, du er ikke baby lenger. Du kan ikke sitte sånn, bare små barn som sitter sånn. Du skal sitte sammen med de andre som står i store huska. ธงชาติเขาก็มีสีคือบ้านเราล่ะ สีขาว สีแดง สีน้ำเงิน ทาสีเด็กน้อยก็ทาแล้ว อีกส่วนหนึ่งก็พากันไปซื้อไอติมตั่ว วันชาติเขาสิกินไอติมกัน ข้อยก็สบายมื้อนี้ เพราะว่าอีกกลุ่มหนึ่งก็ไปย่างป่า มื้อนี้ นี่ก็ทาสีแหน่ จักหน่อยก็สิพาเด็กน้อยปลูกไอ้ไม้ ปลูกหมากปลูกไม้ ให้สีแดง เมื่อวานพาเด็กน้อยเก็บลูกสนมา สีแดงก็ได้แล้ว สีน้ำเงินก็ได้แล้ว มื้อนี้อากาศดี มื้อวานนี้หนาวคัก ทั้งหิมะตก คางก็ไตสั่นตึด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  แต่ให้สั่นบ่ได้แหล้วเนาะ พาเด็กน้อยแล่นอย่างเดียวเด้อข้อย เล่น เล่นต่อย เขาเอิ้นเล่นต่อยบ่ ผู้ใดโดนจับก็ต้องยืนแข็ง ต้องท่าให้หมู่มาแตะ จั่งสิได้แล่นต่อได้ อยู่กับเด็กน้อย สมองก็คือเด็กน้อย แม่นบ่ เออ สมองคือเด็กน้อยก็ดีเดะเนาะ บ่ต้องคิดหยังหลาย ปัญหาในชีวิตก็บ่ต้องเอามาบ่ มื้ออื่นสิกินหยังบ่ต้องคิดยาก ท่าแต่พ่อแม่หาให้กิน มื้ออื่นสิไปเฮ็ดงาน สิไปนั่นไปนี่บ่ต้อง เล่นอย่างเดียว สมองเด็กน้อยสั้นสั้น สั้นคือปลาทอง ความจำเขาบ่ค่อยยาวเดะ เขาเฮ็ดปุ๊บเขาก็ลืมปั๊บจั่งซี้นะ โอ๊ย ตาบอดสีบ่นี่ เอาสีขาวมาทากับสีแดง ก็เลยเป็นสีชมพู ตาบอดสี สงสัยต้องถอดแว่นแล้ว เฒ่าแล้วยังว่า อ้อ สีขาว สีแดงหมายถึงชาติ ร้องเพลงชาติ ไอ้ ร้องเพลงธงให้เด็กน้อยฟัง ธงบ้านเราน่ะนะ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินหมายว่าพระมหากษัตริย์ไทย โอ้ สีขาว บัดนี้ จากนั้นมาข้อยก็สิเฮ็ดแยกสีแยกสี จากนั้นมาข้อยก็จะค่อยสิมาเฮ็ด ว่าสิเฮ็ดหยัง เด้อ ท่าเบิ่งเด้อว่าสิเฮ็ดหยังต่อไป